จังหวัดนครพนมเพิ่นได้มีการจัดพิธีอัญเชิญรางวัลพระราชทานสถานศึกษารางวัลพระราชทานครับประจำปีการศึกษา 2567 ที่โรงเรียนธารน้ำใจอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีอัญเชิญรางวัลพระราชทานสถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2567 โดยมีผู้อำนวยการครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 นายอำเภอนาแก่นายทหารกิจการพลเรือนนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาแก่ผู้แทนหน่วยงานภาคีเครือข่ายผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนและผู้มีเกียรติครับเข้าร่วมในพิธีณโรงเรียนธารน้ำใจอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ
โดยรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทานนับเป็นรางวัลอันทรงเกียรติยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพื่อเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่มีผลการดำเนินงานเป็นเลิศมีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านทั้งด้านวิชาการคุณธรรมจริยธรรมและการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยทางกระทรวงศึกษาธิการค่ะก็ได้มีการดำเนินการคัดเลือกผ่านกระบวนการประเมินอย่างเข้มข้นครอบคลุมทุกมิติของการจัดการศึกษาค่ะ
จากผลการประเมินดังกล่าวนะครับโรงเรียนธารน้ำใจตำบลพิมานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2567 ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดกลางตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการลงวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีครับเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบรางวัลพระราชทานเมื่อวันอังคารที่ 9 ธันวาคม 2568 ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิรดากับกรุงเทพมหานครและโรงเรียนก็มีกำหนดจัดพิธีอัญเชิญรางวัลพระราชทานในวันอังคารที่ 13 มกราคม 2569 ณ อังคารกลุ่มเพื่อนเสรีโรงเรียนธารน้ำใจเพื่อเฉลิมฉลองครับและการประกาศเกียรติคุณในโอกาสอันเป็นสิริมงคลดังกล่าวนี้ครับ